สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศี ตุลทับลม ตุลธาตุลมนะคะ ครึ่งเดือนหลังค่ะ สิบหก สิบหกถึงสามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวอาทิตย์ย้ายราศีค่ะ วันที่ สิบแปด กันยายน ดาวอาทิตย์ดาวตัวแทนของลาภ ลาภะเป้าหมายความสำเร็จนะคะ อาทิตย์ยศศักดิ์ตำแหน่งอัครฐานทายดาวอาทิตย์ ดาวเจริญลาภะตำแหน่งนี้ ได้ลาภผลนะคะ จากวินาศนะทางไกลห่างไกลต่างชาติต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล การได้รับการสนับสนุน อยู่เบื้องหลังตำแหน่งหน้าที่นี้ ได้รับ การสนับสนุนจากที่ห่างไกลค่ะ มีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังผู้นั้นก็คือ ดาวพุธ มหาอุดพุธในเรือนพุธ ยี่สิบแปด กันยายนย้ายพร้อมกันเลยค่ะ กับดาวศุกร์ ยี่สิบแปด กันยายน พุธมหาอุดพุธในเรือนพุธวินาศ ต่าง ทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล การ อยู่เบื้องหลังนะออนไลน์ การติดต่อค้าขายค่ะ พุธในเรือนพุธ วินาศมหาอุดมั่นคงเข้มแข็งมาก พบกับดาวอาทิตย์ได้ลาภด้วยประสบการณ์วิชาการความรู้ พุธในเรือนพุธวินาศแล้วก็เป็นพุธสุภะความสำเร็จเป้าหมาย ความรุ่งเรืองสันติสุขความสุข ทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ พุธสุภะความดี เป็นรูปธรรมนี้ก็เป็น นามเป็น ความดีเป็นนามธรรมนะคะ ด้วยความมุ่งมั่น ก็ เป็นรูปธรรมแล้วนะคะ เกตกระตุ้นในเรือนพุธสุภะและพุธวินาศนะคะ รุ่งเรืองมาก ส่งกำลังส่งเสริม ไปที่ ความมั่นคง กับการลงทุน บ้านรถอสังหาริมทรัพย์นะคะ ใหญ่ค่ะ มีโอกาสได้สร้างโรงเรือนโรงแรมโรงงานของตนเองนะคะ การลงทุนนี้สนุกสนานความรื่นเริง ร่วมกันกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนกับคู่ขานะ การงานการสังคม ที่ ประสบการณ์ความรู้ความสามารถการแข่งขันการค้า กับเพื่อนร่วมงานใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติแล้วนะคะ ก็มีการเงินผลตอบแทนดีมากเลยค่ะ กับการที่ได้ลาภผล จากการลงมือทำ สำเร็จค่ะ มาดูที่ไพ่ทาโร่เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะ การเงินจะหมุนมาแล้วค่ะ จากคู่หุ้นส่วนคู่ค้า ดูแลรับผิดชอบด้วยประสบการณ์ nothing impermanent นะคะ การเงินที่ว่าแน่นอนนั้นไม่มีอะไรแน่นอน เมื่อไม่ประมาทก็ดูแล บริหารในสิ่งที่ตนเองมีค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับใครค่ะ ดูแลตนเอง ปาฏิหาริย์จะปรากฏค่ะ คิดฝันไอเดียสร้างสรรค์อะไรแล้วด้วยประสบการณ์ลงมือทำค่ะ สมหวังค่ะ ดาวพุธสุภะดาวพุธในเรือนพุธมหาอุดรุ่งเรืองมากส่งแรงกระตุ้นส่งเสริมให้การลงทุนมั่นคงกับเพื่อนร่วมงานการสังคมกับคู่ครองคนรักมีการเงินผลตอบแทนงานออนไลน์ เป็นคนเจรจาคล่องนะคะมีไอเดียสร้างสรรค์แล้ว แม้จะ เรียนอย่างหนึ่งมาทำงานอีกอย่างหนึ่งก็รีบเร่งขวนขวายลงมือทำอันนี้ไปไหนไกลๆขอพรอ้อนวอนให้เร่งทำ ไอเดียความคิดนี้ คิดดีทำดีได้ดีค่ะพุธในเรือนพุธมหาอุดงานทางไกลงานออนไลน์ งานติดต่อค้าขาย ร่วมกันกับหุ้นส่วนนี้ มั่นคงเข้มแข็งมากงานทางไกลค่ะ อืมนะ อาทิตย์อังคารพุธนะคะร่วมแรงร่วมใจกันนี้ส่งกระแส ไปถึง การแข่งขันนะ กับการงานอาชีพนะยินดีรับใช้บริการค่ะ งาน สื่อโซเชียลมีเดียค่ะโดยประสบการณ์นี้ คิดไอเดียสร้างสรรค์ลงมือทำนะสิ่งที่ ไม่คาดคิดว่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนปาฏิหาริย์เลยค่ะ สำเร็จค่ะ อดีตที่ผ่านมาเมื่อครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนะลงตัวค่ะ เพื่อนเก่าที่คุ้นเคยไม่ไปไหนลับค่ะกลับมาร่วมสนับสนุนทำในสิ่งที่รักร่วมกันค่ะ คุ้นเคยกันรักดูแลเอาใจใส่ ทั้งคนอ่อนวัยกว่า และเพื่อนร่วมงานกันนะคะราชินีพระจันทร์ งานยินดีรับใช้ค่ะการงานอาชีพดาวจันทร์ อยู่ในเรือน ที่เกี่ยวข้องกับการงานการสังคมนะคะเป็นผู้ มี ความใจดีใจเย็นอ่อนโยนนะคะ บุญเก่าค่ะได้ร่วมกันอันนี้ชอบมันเพียรถือศีล กินเพลกินเจก็ได้ อ่ะวันนี้ วันดีนะคะ ก็ ยิ่งเพิ่มบุญบารมี ให้แสงสว่าง พลังของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ที่ผ่านมานี้ ภาวนาไว้เยอะเป็นคนที่มีจินตนาการไอเดียคิด ลงมือทำงานถูกโฉลกโชคเฉลาก็งานทางด้าน กรรมอาชีพงานแพทย์หมอพยาบาล งานศิลปะ งานครีเอทีฟไอเดียสร้างสรรค์นี้ มีการลงมือทำแล้วสำเร็จ ร่วมกัน กับ ครอบครัวนะ บุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยกว่าก็มีการเงินผล ตอบแทนรุ่งเรืองค่ะจาก การที่มีบุญเก่าด้วย ก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับอีกฝ่ายนะคะมีผลตอบแทนให้ จิตใจก็มีสองด้านมีข้างขึ้นมีข้างแรมเป็นคนที่จิตใจดีใจเย็นนะคะนำออกมาฉายแสงสดใส ให้กับ ตนเองและญาติมิตรยิ่งเพิ่มบารมีก้าวไปสู่อนาคตค่ะ รวยค่ะ ความภาคเพียรขยัน พี่ดอกออกผลนะคะ การเงินค่ะ กับหุ้นส่วนคู่ครองคนรักคู่ค้ามีการร่วมแรงกันเหนื่อยค่ะไม่ได้อะไรมาเหนื่อยโดยง่ายๆนะคะผลการเงินตอบแทน การเงินด้วยเลือดลมขยันนะคะ ทำให้การงานนี้ ได้พบกับการ มีการแบ่งหุ้นปันส่วนกัน อนาคตนี้ก็รวยค่ะด้วยความขยัน งานทางไกลตนเองก็ได้อยู่เบื้องหลังผลักดันให้กับคู่ครองคนรักและญาติมิตรบริวาร มุ่งมั่นทำกินค่ะ รวยไปอีกนะคะเป็นเศรษฐีนะคะเศรษฐีนี้ใจดีใจบุญชอบทำบุญสุนทานรู้คุณค่าหยาดเหงื่อที่ได้มานะคะ มั่นคงแล้วกับการเงินการเงิน มาอยู่ในตำแหน่งของการที่ตนเองได้ลาภผลมาแล้ว การยกย้ายเปลี่ยนแปลงปฏิวัติปฏิรูปตนเองนะคะ ไม่ประมาทค่ะกับการเงินผลตอบแทน เมื่อได้ลาภผลการเงินมาแล้ว อืมก็ลาภนี้ก็เล็งไปที่ ความมั่นคงผูกพันกับการลงทุนนะคะ เหนื่อยค่ะ ร่วมกับกับคนรักหุ้นส่วนค่ะ เหนื่อยแล้วรวยค่ะมั่นคง ไม่มีปัญหาเรื่อง รายได้นะคะ move on ไปข้างหน้าเป็นคนที่มีบุคลิกแคล่วคล่องนะคะร่วมกันกับบริวารในวัยหนุ่มสาวทั้งไกลๆเดินทาง ไปหลายถิ่นที่ตะลุยไปข้างหน้านะคะ มุ่งมั่นรีบเร่งลงมือทำตามความคิดค่ะ ความคิดภายในใจนะคะขยันเข้าไว้นะคะ มีการวางแผนค่ะงานสื่อวิทยุโทรทัศน์งานอยู่เบื้องหลังนี้ก็ได้รับการผลักดันนะคะ เบื้องหลังค่ะ งานสื่อสื่อวิทยุโทรทัศน์พุธในเรือนพุธมหาอุดนะคะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ เล็งไปที่ จันทร์ชมตรูพุธนงเยาว์นะคะรุ่งเรืองมากงานบริการงานด้านแพทย์หมอพยาบาลงานสตรีงานจินตนาการไอเดียสร้างสรรค์นี้ ยิ่ง สวดมนต์ภาวนาถ้าเราเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ กระตุ้นแรงเชียร์ส่งไปที่การลงทุนนี้ค่ะ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยการวางแผนลงมือทำค่ะ มี ความคิดภายในใจนะ ผลักดันสอดส่องการค้า วางแผนนี้สำเร็จค่ะคนขยันคิดขยันลงมือทำบทสรุปค่ะ เชื่อว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคใดๆไปได้ด้วยความเข้มแข็งมีเกียรติและศักดิ์ศรีร่วมกันกับ หุ้นส่วนเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามคนรักเข้ามาร่วมแรงขยันปัตตนินะคะ เล็งมาที่ลัคนาร่วมแรงร่วมใจกันชาว ตนเองนะก็มีหัวคิดปฏิวัติปฏิรูปตนเองใหม่เพื่อมุ่งหาลาภผลมีตำแหน่งหน้าที่ที่มั่นคงร่วมกัน คือการหาการเงินผลตอบแทนรายได้นะ มีบุคลิกแคล่วคล่องว่องไวนะคะ ทั้งตนเองหุ้นส่วนบุตรหลานบริวารเลือดลมดีกล้าขยันนะคะ อันนี้ก็ เป็นคนที่รักในสิ่งที่ทำฉันทะนะคะ ยินดีกับการงานบริการค่ะ จัดระเบียบชีวิตตนเองได้แล้วต่อยอดสู่อนาคตวิริยะอุตสาหะนะคะก็ขยันหมั่นเพียรหาผลการเงินรายได้วางแผนตามความคิดเอาไว้ในใจก็ มีโอกาสมุ่งมั่นไป สู่ความสำเร็จร่วมกันกับ คนอื่นและ คู่ครองร่วมกันหาการเงิน ได้มาเยอะเลยค่ะงานทางไกลงานออนไลน์งานต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็ได้พบรักก็มีเกณฑ์คนต่างถิ่นที่รักไม่คาดฝันก็ร่วมแรงร่วมใจกันผลิดอกออกผลสร้าง เงินสร้างงานและรายได้ค่ะ เป็นผู้ไม่ประมาทกับชีวิตค่ะ โชคดีนะคะ